โอ้โหคุณผู้ชมครับในที่สุดความจริงปรากฏเป็นที่เรียบร้อยครับกับการช็อกพลังอาเซียนครับเรียกได้ว่าออกมาปกป้องและสนับสนุนสุภโชคนะครับกับประตูที่ยิงใส่ความอายุติธรรมในการแข่งขันอาเซียนคัพ 2024 ครับเหลือจะเชื่อเปิดโหวตขึ้นท็อป 1 ตอกหน้าเวียดนามหงายซะอย่างนั้นนะครับพร้อมประเด็นสุดสะใจนะครับญี่ปุ่นยังด่าเหงียนว่าสกปรกเป็นไปได้ยังไงแล้วก็มาสะใจคูณ 2 ไทยลีกสุดยอดนะครับทีมแบงคอกมีข่าวลือว่าจะคว้านักเตะดีกรีทีมชาติอินโดนีเซียจอมทุ่มไกลอย่างปาทมาอาหารตอกย้ำภาพของนักเตะอินโดที่มีความเป็นมืออาชีพกว่าเวียดนามนะครับพร้อมข้อมูลสุดเดือดเหลือจะเชื่อเวียดนามเนี่ยเลี้ยงไม่เชื่องอักตันยูจริงๆกับประเด็นล่าสุดคืออะไรมาติดตามกันนะครับพร้อมส่องทิศทางของทีมไทยกับการล่าอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งที่สนุกมากๆในเอเชียนคัพนั่นเองครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เข้าเรื่องกันเลยครับเรียกได้ว่าเหลือจะเชื่อผมเองยังช็อกกับข่าวนี้จริงๆครับสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราก่อนหน้านี้ผมแอบเป็นห่วงนะครับภาพลักษณ์ของทีมบอลไทยหลังจบการแข่งขันอาเซียนคัพ 2024 เพราะก็อย่างที่เรารู้เราทราบนะครับว่าทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราเนี่ยแม้ว่าจะไปไม่ถึงแชมป์สมัยที่ 3 ติดต่อกันแต่หลังจบการแข่งขันเนี่ยเราจะเห็นความพยายามของสื่อเวียดนามนะครับนักฟุตบอลเวียดนามที่ออกมากล่าวร้ายใส่ร้ายนะครับทีมชาติไทยต่างๆนานานะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งชาติที่ผมว่ามีวิธีการที่สกปรกเยอะมากนะครับแม้ว่าจะเป็นแชมป์แต่ดูไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะครับดูจะยังคงแบบอยากจะให้ร้ายกับฟุตบอลไทยของเราแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะครับโดยเฉพาะคนที่โดนหนักสุดก็คือสุภโชคสารชาติลูกที่เขายิงขึ้นนำ2-1เนี่ยกลายเป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกมาพูดทุกมิตินะครับในเวียดนามเท่านั้นไม่พอเราจะเห็นความพยายามนะครับของแฟนฟุตบอลเวียดนามที่ออกมาประนามต่างๆนานาว่าประตู 2-1 เนี่ยมันเป็นประตูที่ไม่มีสปิริตนะครับก็บอกได้เลยว่าเวียดนามทำทุกทางจริงๆแต่เหลือจะเชื่อครับความจริงได้ปรากฏออกมาเป็นที่เรียบร้อยและผมเองก็ยังช็อกกับพลังของชาวอาเซียนนะที่ยังคงมั่นใจและก็เชื่อมั่นนะครับในฟุตบอลไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมว่าถ้าสุภโชคสารชาติดูข่าวนี้อยู่เนี่ยเขาน่าจะมีกำลังใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเอาจริงๆครับทุกอย่างที่ถูกใส่ร้ายมาตอนนี้เนี่ยมันเหมือนถูกเปิดกว้างนะครับจากชาวอาเซียนที่ก็เห็นภาพของการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศว่าไทยเราเนี่ยนะครับได้รับนะครับความลำเอียงจากผู้ตัดสินเกาหลีนะครับเท่านั้นไม่พอยังได้รับเกมที่ไม่ยุติธรรมนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้ทราบเวียดนามแม่งมานอนเล่นทั้งเกมนะครับแต่อยากได้สปิริตนะครับแกล้งเจ็บแกล้งดึงเกมแกล้งทำให้มันช้าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เรื่องนี้ถูกตอบโต้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากผลโหวตล่าสุดเลยนะสดสดร้อนๆผมเองผมยังงงเลยว่าการเปิดโหวตครั้งนี้ครับมีแฟนชาวอาเซียนรวมไปถึงจากเอเชียนะครับที่เข้ามาโหวต ประตูของสุภโชค ขึ้นมาเป็นท็อป1เลยครับคือในเกมไทยกับเวียดนามนัดชิงเนี่ยเขาเปิด4ประตูก็คือประตูของพามทวนไฮนะครับประตูของเบนจามินเจมส์เดวิสประตูของเหงียนไฮลองและก็ประตูของสุภโชคสารชาติซึ่งประตูของสุภโชคสารชาติเนี่ยได้รับการสนับสนุนนะครับสูงถึง 77.61% ห่างจากอันดับ2คือประตูของเวียดนามเนี่ยที่ได้เพียง 19.59% ตัวเลขเนี้ยนะครับอาจจะไม่สามารถตอบได้อย่างสะเด็ดน้ำแต่ผมเชื่อว่าคนอาเซียนหรือว่าคนเอเชียที่เขาดูเกมนัดนี้อยู่เนี่ยเขารู้เขาทราบนะครับว่า นักฟุตบอลอย่างสุภโชคอ่ะมืออาชีพระดับเนี้ยไปเล่นมาแล้วทั่วสารทิศไปเล่นในลีกญี่ปุ่นยืนระยะเล่นกับซัปโปโรอ่ะไอเรื่องจะไม่มีสปิริตไม่มีหรอกแต่บางชาติที่มันไม่มีสปิริตแล้วอยากได้สปิริตจากชาวบ้านเนี่ยดิ้นตายเลยครับผมบอกไปแล้วนะว่าตอนนี้เวียดนามเองเนี่ยกำลังขายหน้าตัวเองเรื่อยๆนะครับพยายามทำให้คนอื่นเขาดูแย่แต่ทุกอย่างเนี่ยเหมือนมันจะกลับไปที่นะครับเวียดนามเองวันนี้ตีข่าวได้เพียงแค่ฉลองความสำเร็จให้ร้ายนะครับกับคู่แข่งเป็นเรื่องปกติแต่ไม่มีข่าวดีอื่นนะครับนอกเหนือจากโหต้องมาดูจ้องตาปิบๆเห็นนักเตะไทยนะครับไปเล่นต่างแดนอย่างต่อเนื่องวันนี้นักเตะไทยเปิดแข้งรายที่7ไปค้าแข้งในเจลีกอย่างเจริญศักดิ์วงกรขณะที่เวียดนามไม่มีใครเอาผมย้ำว่าไม่มีใครเอานะครับตอกย้ำด้วยข่าวที่ผมเองก็รู้สึกสะใจนะคือถ้าใครไปดูไฮไลท์ ทาง YouTube ของอาเซียนเนี่ยนะครับอาเซียนคัพเนี่ยเราจะเห็นคอมเมนต์ของเกาหลีเยอะมากบอกฉันสนับสนุนเวียดนามอะไรเงี้ยเยอะมากเต็มไปหมดนะครับแต่ผมเองผมก็อยากรู้มุมมองของญี่ปุ่นคือญี่ปุ่นอ่ะไม่ค่อยจะแสดงออกในแง่นี้เท่าไหร่นะว่าถึงแม้จะแบบมีความสัมพันธ์ที่ดีกับไทยหรืออะไรเงี้ยในแง่ของกีฬาแต่เขาก็จะไม่ได้ออกหน้าออกตาว่าเฮ้ยสนับสนุนไทยสุดขั้วเลยไม่เลย ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมีการออกมาอัปเดตข้อหนึ่งแล้วผมชอบนะกับโพสต์ที่เขาบอกคือมันมีประเด็นเหมือนกันครับคุณผู้ชมว่า เรื่องของการเฉลิมแชมป์เนี่ยของทางเวียดนามเนี่ยมันดูเอิกกระเลิกดูแบบเหมือนแบบพวกเป็นแชมป์โลกหรือไงอะไรเงี้ยแล้วญี่ปุ่นเนี่ยผมชอบผมสะใจผมไม่เคยเห็นเขาด่าแรงขนาดนี้มาก่อนแต่เมนล่าสุดเนี่ยเห็นภาพชัดเจนนะครับญี่ปุ่นที่อยู่ในเวียดนามนะครับบอกว่าเหตุการณ์ที่เวียดนามชนะไทยในอาเซียนคัพเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่น่ารำคาญมากบีบแตรทั้งเมืองอยู่ได้โคตรหนวกหูรถก็ติดแล้วก็บอกว่าสกปรกอีกต่างหากโอ้โหเรียกได้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยนะครับจัดเต็มขนาดนี้นะคือพอญี่ปุ่นพูดคำว่าสกปรกออกมาผมก็เริ่มรู้สึกได้ว่า นี่มันอาจจะเป็นพฤติกรรมของเขาก็ได้นะพฤติกรรมที่ จะทำอะไรก็จะต้องแบบโดดเด่นนะครับไม่สนว่าเฮ้ยเพื่อนร่วมอาชีพหรือว่าวงการของเขาจะเป็นยังไงมีความสกปรกอ่ะคือพูดง่ายๆไม่ได้สกปรกแค่เนื้อตัวนะครับความคิดก็สกปรกด้วยนะอันนี้พูดตรงนะเท่านั้นไม่พอยิ่งผมได้รับรู้รับทราบกับข้อมูลที่ออกมาล่าสุดเนี่ยนะครับจากทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะ ที่คุณมาดามแป้งคุณนวลพรรณ ล่ำซำนะแกเนี่ยไม่ออกมาพูดเลยเรื่องของผลการแข่งขันแกเนี่ยมุ่งมั่นนะครับวางเป้าหมายจะทำให้ทีมชาติไทยพัฒนาต่อยอดไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นแต่เรื่องนี้น่าสนใจเพราะว่า ถ้ามันเป็นเรื่องจริงอ่ะผมมองว่าจริงๆเวียดนามถือว่าอกตัญญูมากนะคือเลี้ยงไม่เชื่องอ่ะพูดง่ายๆเลี้ยงไม่เชื่องเพราะว่า ผมเพิ่งรู้ว่ามาดามแป้งเนี่ยนะครับประสานงานให้ความช่วยเหลือนะครับกองหน้าบราซิลของเวียดนามอย่างราฟาเอลซันหรือเหงียนซวนซอนเนี่ยอย่างเต็มที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับสนับสนุนทุกอย่างแล้วก็ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายค่ารักษาด้วยนะครับพอผมรู้เรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมรู้สึกได้เลยนะว่าอันนี้เป็นในเวของมาดามแป้งนะแกไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้วแหละแต่ผมรู้สึกนะว่าถ้าข่าวเนี้ย มันเป็นข่าวจริงอะเวียดนามควรจะต้องมีการรายงานนะว่าไทยเราอะนะครับมีความเอื้ออารีขนาดไหนนะครับว่าเฮ้ย ไม่ใช่แบบเอาแต่จะแบบโหจะใส่ร้ายคนอื่นผมดูข่าวนี้ผมรู้สึกได้บางท่านพอฟังข่าวเนี้ยก็อาจจะรู้สึกในใจว่าแม่งไม่น่าไปช่วยแม่งเลยทุกวันนี้มันยังด่าเราอยู่เลยแต่พูดตรงๆนะครับน้ำใจคนไทยอะนะครับไม่ธรรมดาหรอกยิ่งใหญ่แต่มันก็สะท้อนภาพแหละถ้าเวียดนามไม่พูดถึงข่าวนี้เลยแปลว่า เลี้ยงไม่เชื่องนะครับเรียกว่าแบบโหแล้วอกตัญญูด้วย ถ้าผมรู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยผมจะบอกเลยว่า ประเด็นเนี้ยนะครับเป็นประเด็นใหญ่แน่นอนเพราะว่าเราช่วยเหลือเขาแต่เขาไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลยอันคั้นจะรายงานแต่จะว่าแต่นักเตะไทยไม่มีสปิริตบ้างนะหรืออะไรต่างๆนานาซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ต้องบอกเลยอนาคตต้องศึกษาให้ดีนะ เพราะผมเองเนี่ยนะครับพอได้เห็นภาพเห็นกระแสของอาเซียนที่เขาไม่ได้ซื้อประเด็นที่แฟนๆเวียดนามในโซเชียลพยายามไปป่าวร้องของป่าวว่าเฮ้ยนักเตะไทยไม่มืออาชีพมีสปิริตคือภาพมันก็เห็นอยู่แล้วนะครับเอาตรงๆง่ายๆมันก็เห็นอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่สิ่งที่ผมสะใจอันนี้ผมสะใจโดยส่วนตัวก็คือข่าวอัปเดตล่าสุดนะครับกับดีลใหญ่ ของการแข่งขันไทยลีกนะครับคือดีลเนี้ยผมบอกเลยว่าโคตรสดโคตรร้อนกับกรณีนะครับจอมทุ่มไกลทีมชาติอินโดนีเซียผมว่าคนไทยรู้จักคุ้นเคยมาอย่างดีแหละกับปัทมาอาหาร เนี่ยเพิ่งจะยกเลิกสัญญากับต้นสังกัดในลีกเกาหลีใต้ไม่ค่อยได้ลงสนามนะครับเกาหลีก็แปลกแม่งชอบดึงอาเซียนไปดองไปก็นั่งไปก็ไม่รู้ ดึงไปก็คิดว่าจะเอาไปเลยเอาไปใช้เอาไปดองอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็ถอดใจกลับมาอย่างอาสนาวีมังกัวลามก็ก่อนมาเล่นท่าเรือก็เล่นเกาหลีนะครับหรือเราเนี่ยเอาง่ายๆเคสอย่างสัสลักไปเล่นเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ไม่รู้เกาหลีมันจะจับไปดองทำไมก็ไม่รู้นะครับซึ่งเคสของปัทมาอาหารตอนนี้มีข่าวลือออกมาเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ต้องขอลือก่อนนะครับว่า สโมสรใหญ่ของประเทศไทยอย่างแบงค็อกยูไนเต็ด กำลังเจรจาคว้าตัว นักเตะอย่างปัทมาอาหารมาเล่นในการแข่งขันไทยลีกนะครับข่าวนี้ผมสะใจอย่างหนึ่งผมคิดนะเอาตรงๆนะผมการันตี1ข้อแล้วกัน แม้ว่าอินโดนีเซียเนี่ยบางทีบางครั้งมันก็อาจจะเกรียนอาจจะมีแบบบางช่วงบางตอนที่เราเล่นฟุตบอลด้วยกันมันก็ต้องมีเรื่องของการปะทะวาทะเรื่องของปกติในโลกฟุตบอลสมัยใหม่ที่มีโซเชียลแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะผมเชื่อในจิตวิญญาณของนักเตะอินโดนีเซีย1ข้อคือเป็นนักสู้นะครับแล้วก็เป็นมืออาชีพที่สูงอันนี้ผมเชื่อตรงนี้ดูจากอัตราการไปเล่นต่างประเทศดูจากความสู้และความทนและผมก็เชื่อนะอินโดนีเซียเนี่ยนะครับ character เนี่ยมีความคล้ายกับเราหนึ่งข้อนักเตะนะค่อนข้างจะรักชาตินะครับเราเห็นหลายรอบแล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาสู้เพื่อชาติแต่ที่ผมมองนะ คือนักเตะอินโดนีเซียเนี่ยนะครับที่ได้สัมผัสมีฝีเท้าที่ดีนะครับเป็นมืออาชีพนะครับรู้ว่าไปเล่นต่างประเทศต้องทำยังไงนะครับแล้วที่สำคัญ ผมว่าเอาตรงๆนะเมื่อมาเปรียบเทียบกับนักเตะเวียดนามผมว่ามันคนละโลกเลย คือมืออาชีพกว่าเวียดนามเยอะแล้วผมพูดได้เลยนะครับว่าเหตุการณ์วันนี้นะครับที่เวียดนามทำแบบนี้กับเราอะไรเงี้ยอกตัญญูเรียกว่าเลี้ยงไม่เชื่องหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ย มันจะกลายเป็นเหตุการณ์ที่ฝังอยู่ในจิตใจของคนไทยนะครับรวมไปถึงคนทำทีมด้วยว่าอนาคตก็ไม่ต้องมายุ่งกันไม่ต้องมาพูดถึงกันนะครับเพราะผมเชื่อนะอย่างอินโดเงี้ยนะอย่างอัสนาวีมานะครับมาเล่นท่าเรือก็เป็นที่รักนะผมเองชอบเลยผมว่าเขาเก่งมากนะ ซึ่งถ้ามีปัทมาอาหารมาอีกคนน่ะมันก็จะเป็นการตอกหน้านะครับเวียดนามกับทีมที่คิดว่าตัวเองเก่งที่สุดในจักรวาลเนี้ยนะครับแล้วเวลาที่ชนะแล้วไม่เป็นผู้ชนะที่แท้จริงนะครับพยายามใส่ร้ายป้ายสีเข้าไปทั่วแล้วความจริงมันก็เริ่มปรากฏออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับในแง่ของตัวเลขสถิติของการโหวตอาเซียนมันก็ชัดเจนมากๆว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นผมเนี่ยสะใจกับข่าวนี้แบบสุดๆมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมนะมาปิดท้ายกันที่กรณีอัปเดตเรื่องนี้สักนิดนึงครับสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราหลายท่านเองเนี่ยนะครับก็มีการสอบถามเข้ามาเยอะนะครับว่าต่อจากนี้เนี่ยทิศทางของทีมชาติไทยเราจะเป็นยังไงก็ต้องบอกว่าตอนนี้เข้าสู่ภารกิจสำคัญก็คือเอเชียนคัพเนาะแล้วก็ต้องบอกครับคุณผู้ชมว่าเอเชียนคัพครั้งนี้มันจะแตกต่างจากอาเซียนคัพแบบคนละโลกอาเซียนคัพเนี่ยแข่งเป็นเดือนนะครับไทยน่าจะ ranking ลบอยู่ประมาณ1นะ <laughs> แข่งทั้งเดือนแข่งเยอะมากนะครับแต่ว่าตัวเลขที่มีการเปิดเผยออกมาล่าสุดโดยก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากเพจข้อมูลสถิติฟุตบอลไทยนะครับที่มีการออกมาเปิดตัวเลขแล้วนะครับว่าอาเซียนช่างแม่งนะครับมาเอเชียนคัพเนี่ยคนละเรื่องครับเพราะว่าอาเซียนเนี่ย คูณ5นะครับแต่เอเชียนคัพคูณ10ดังนั้นแต่ละเกมที่ไทยลงสนามเนี่ยนะ ตามโปรแกรมที่เปิดออกมาโคตรชัดเจนคือไทยเราเนี่ยในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกอยู่กลุ่มเดียวกับศรีลังกาเติร์กเมนิสถานแล้วก็ไชนีสไทเปนะครับซึ่งดูจากชื่อชั้นแล้วก็ต้องบอกว่าก็ไม่น่าจะต่างจากอาเซียนเนาะแต่จริงๆเนี่ย แต่ละเกมที่ลงสนามเนี่ยมันจะคูณเยอะกว่าอาเซียนคัพเท่าหนึ่งนะครับซึ่งหมายความว่าแม้กระทั่งเกมที่เราเอาชนะศรีลังกาเนี่ยนะครับในบ้านนะเรายังบวกถึง 4.52 เลยนะครับแล้วถ้าบวกเยอะสุดก็คือถ้าเราชนะเติร์กเมนิสถานทั้งในบ้านและทีมเยือนเนี่ยบวกถึง 8.75 นะครับ แล้วก็มีไชนีสไทเปบวก 7.2 นะครับหมายความว่าถ้าเราเนี่ย เข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มแล้วแจ็คพอตเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเนี่ย มีโอกาสสูงที่เราจะเก็บ ranking สูงถึง 40.94 นะครับซึ่งมันจะส่งผลกับบอลไทยที่จะขยับในแง่ของ ranking ฟีฟ่าเข้าไปแตะหลัก อันดับ 80 ของโลกได้นะครับเลยทีเดียวนะนี่อันนี้แค่โปรแกรมเอเชียนคัพนะยังไม่รวมเรื่องของปฏิทินฟีฟ่าเดย์ผมว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแฟร์นะอันนี้ผมว่าแฟร์มากนะครับ ไม่ใช่แบบโอ้โหลงแข่งขันแต่ละเกม แล้วแข่งจบทั้งทัวร์นาเมนต์เป็นรองแชมป์ด้วย ลบ <laughs> ซึ่งอันนี้ก็ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะว่าบอลอาเซียนคัพวันนี้ต้องบอกว่ามันโหดและหินมากนะแล้วมันก็ไม่ได้อะไรด้วย <laughs> จริงๆครับก็เอาเป็นตัวเลขที่มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับเป็นการเรียกน้ำย่อยแล้วกันจะได้รู้ว่าภารกิจของทีมชาติไทยเราเนี่ยต่อจากนี้เข้มข้นมากๆเลยทีเดียวนั่นเองนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยและอาเซียนอัปเดตประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ